มาอัปเดตข่าวกันต่อนะคะ ทีมแม่แม่นางฟ้าลิซ่าติดปีก Performance กับเพลง Moonlit Floor นะคะ ส่งตรงจากรันเวย์ VictoriasSecret สองพันยี่สิบสี่ แฟนๆ ต่างก็ โอ เอ็ม จี สวยมากนะคะ กับเพลงนี้สวยจึงสะอึงมากเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ประวัติศาสตร์นะคะสำหรับน้องลิซ่าศิลปินชาวไทยของเราค่ะ ที่ขึ้นแสดงร้องสดนะคะ เปิดตัวกับเพลง Rockstar กับแฟชั่นโชว์ VictoriasSecret ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อด้วย Performance นะคะ เปลี่ยนชุดแล้วติดปีกสวยมากจึงมากนะคะ แฟนๆ ต่างก็ชี้ตรงกันว่า ตุยแล้วแล้วก็ตุยต่อนะคะ บอกว่าลิซ่าสวยมากติดปีกแล้วจึงมาก ไม่จมไม่หายไม่ตายอะไรทั้งสิ้นนะคะ บอกว่าดีมากจึงมากลิซ่าติดปีกบนเวทีนี้ สวยสับละมุนหุ่นดีสะโพกเป็นสะโพก โชว์ได้สับมากนะคะ ถือว่าเป็นโมเมนต์ในประวัติศาสตร์จริงๆ ยิ่งใหญ่อลังการสมกับจัดครั้งแรกในรอบ หก ปีนะคะ เปิดฉากกับเพลง Rockstar ต่อด้วย Moonlit Floor นะคะ เหล่านางฟ้าก็เดินสับบนเวทีนี้นะคะ เรียกได้ว่าเดินสับจริงๆ บนรันเวย์ลิซ่าก็เดินสับไปเลยสิคะ ไม่จมไม่หายไม่ตายอะไรทั้งสิ้น ยิ่งติดปีกสีทองอลามนี้ยิ่งใหญ่อลังการนะคะกังก็บอกว่า เอ่อ performance ลิซ่าเหล่านางฟ้าเดินแบบดี ลิซ่าก็โชว์ break dance Rockstar ไปเลยสิคะ สว่างคาตากันเลยทีเดียวนะคะ ตีห้าหกโมง ชาร์จแบตมาเกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ยิ่งเป็นการรีมิก Rockstar นี้เอาให้สุดเอาให้ปัง ลิซ่าก็เดินแบบสับไปเลยสิคะ Full turn แล้ว Full turn ต่อบอกว่า จึงมากภูมิใจในตัวลิซ่าสุดๆ สมกับเป็น iconic ทั่วโลกต่างก็จับตามอง สื่อต่างก็ตีข่าวกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียว ภูมิใจสุดๆนะคะ ที่แม่ๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แชร์เรื่องราวแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ